หล่อเลย
ได้
พี่กวินกำลังจะไปโรงเรียนครับ
ได้ดา
นี่ครับ โอ้โห
พี่เต้โอ้
ยายแต๋วไปส่งเหรอลูก โอ้โห
อืม
เอาแล้วนมมาไม่กินนมเหรอตอนเช้ากินแล้วยังครับ กินแล้วเหรอ โอ้เก่งมากเลย
ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้การบ้านมากเลยก็ไปเรียนเราแบบไว้นะ
โอ้ ใครไปส่งนั้น โอ้โดนเลย
ใครไปดง
คุยกับทวดเหรอ
เอาลูก
เกต
ไปเรียกไป
โอ้โหเอาเกตคุยกับทวดเหรอ เอาเกตเข้ามา เอาเกต
อืม
พี่กวิน
หนึ่งเจ้าขึ้นปลาไหมล่ะ
เดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวก็ไปใส่โรงเรียนก็ได้
เปล่าไม่
ไปใส่หน้าโรงเรียนก็ได้ยายฉี
ใส่ไปเลยยายเพราะว่า
ปลามันไม่เก็ตแต่มัน
น้ำ ฝุ่น ฟ้าไม่ได้ตัดสักทีแต่ไปตัดสักทีอ่ะไป ไอ้ยายแต้ไปตรงก็ย่าไปตรง ย่าไปจงอ่ะไป
อ๋อ
เดี๋ยวย่าไปตรง เดี๋ยวย่าหาเม็ดก่อน
ห้าโลน
ฉันเองค่ะ โอ้โห หล่อเลย
กินข้าวยังลูก
เป็นโดเรมอนเหรอของกวิน ใครซื้อให้ลูก ใครซื้อแมสให้ลูก อ๋อย่า
ตรงนั้นเป็นอะไรก็ซุปเปอร์แมนโดเรมอนแล้วเป็นอะไร
โอ้โอเคคุยกับทวดเหรอ เกต อ๋อคุยกับทวด
ไปเราไปกันเดี๋ยวย่าเอารถออกก่อน
ไป ออกแล้ว
ย่าเอารถออกก่อน
ไม่ดีสวัสดีครับที่เย็น
สวัสดีครับทวดหรือยังอ่ะลูก
สวัสดีตัวแล้วยังอ่ะลูก สวัสดียายเล็กกันยัง เอาไปเอา
สวัสดีทุกคน อ๋อหน้ากากค่อยมาใส่แต่ตอนเย็นนู้น ค่อยมาใส่ตอนเย็นหน้ากาก
โดเก็ตเลยตามไปแต่โดเก็ตเลยเก็ตเลย
นี่ยายอยู่นี่นี่ลูกยายอยู่นี่คุยกับ
หน้ากากค่อยมาใส่นะลูกนะ
ได้ละได้ละ
โอ้โห สวยเลยปัตเตอร์นั่นน่ะดู
เออ
ใช่ไหมของยายเล็กสวยใช่ไหม
เล่นกับไปกันเลย เล่นกับไปกันนู่น
โอเค bye bye ครับกวินครับ bye bye คร
เอา bye bye ยายเล็กก่อน bye bye ยายเล็กก่อนั
บ
สวัสดีครับยายเล็กด้วยลูก
อ๋อโอเคไป
bye bye เร็ว bye bye
bye เก่งมากครับ ไปแล้วครับโอเค
ก็ไป
โอเคพี่กวินไปแล้ว
ตามไปเลยว่าจะวิ่งได้หรือไม่
ออเกต ออเกต
เออ
ออเกต ออเกตเอา ใครน่ะ ฮะ คุยกับทวดเหรอ เกตคุยกับทวดเหรอ หืม
งั้นเดี๋ยวว่าไปวันเย็นไปแต่ใบพัดกัน
ออเกต
พาไปเลยเขาเล่นดนตรีโอ้ยไปถึง
ออเกต
อืมอืม ไป เก็บ ตีน
โอเค มารับแดดเหรอ รับวิตามินดีเหรอ หืมเกต อ่ะคุยกับทวดเลย คุยกับทวดเร็ว เร็ว เกต เออเกตแดดส่องหน้าเหรอลูกหืม แดดส่องหน้าเหรอ แดดส่องหน้า
ไอ้จับมันกวนเดี๋ยวเรามันกวนเดี๋ยวอยู่เลยนอนอย่างเดียวนี่หน่อย
หืม หืม ใครอ่ะ เกต
ยายนอนต้องขึ้นบ้าน
โอเกต โอเกต อืมคุยเหรอ คุยเหรอ คุยเหรอ หาอะไรคะนั้นลูก หาอะไรกันลูก อืม
อืม
โอ้
เออ เออ
คุยผ้าล่วงแล้วน่ะผ้าล่วงแล้วน่ะ หืม
เอานักไว้ไม่แต่บอก นักไว้
วางไว้ข้างหลังก็ได้ เออไปทำทำไมนั้น
เอออืม
โอ้
อื
อารมณ์เสียเลย
มได้ละได้ละได้ได้
ก็ไปทำทำไมอ่ะ
ได้ละ เออเออเลยเลยเลย
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออเลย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 โหโห
มานี่เลยอย่าอยู่อย่าอยู่อย่า ตอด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 
อืม
เออตอดตอดตอด
อะไรจ้า
โอเคโอเค